คอนเทนต์นี้นะฮะเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to JOKKY-JIKKY Channel by HereHem Channel นี้นะฮะเราจะมารีวิว Comic Movie Collection กันนะฮะ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ใน description ครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ สามร้อยหกสิบ องศาเลิฟๆเลยครับผมอ๋ออ่ะ เรา สามร้อยหกสิบ องศาแบบเต็มๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็มาดูใน detail ของรายละเอียด ที่เราจะ unbox กันวันนี้ก็คือ Deadpool ชุดสีฟ้านั่นเองครับผม สีฟ้านะไม่น่าจะสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าน้ำเงินน่าจะเข้มกว่านี้นะฮะ ถ้าน้ำเงินก็คงจะเป็นคล้ายๆลักษณะ background ของ HereHem นั่นเองนะฮะ อ่ะ ด้านบนก็เป็นโลโก้ Deadpool ครับผม อ่า wave นี้ก็เป็น Build a Figure นะฮะ Marvel Strong Guy นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู Marvel Strong Guy ข้างหลังแล้วกันนะฮะ นี่ก็เป็นคำเตือนนะฮะ มันมีชิ้นส่วนที่ช็อกได้นะ ถ้ากินกลืนลงคออะไรประมาณนั้น Deadpool นะฮะ X-Men Deadpool Wave นะ นี่ก็ Deadpool ไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ก็ Deadpool อีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งก็ดูแปลกดีนะฮะ อ่า ด้านข้างก็เป็น Artwork ของ Deadpool ที่ชุดสีฟ้านั่นเองนะฮะ เป็น comic artwork นั่นเองนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็เป็น comic artwork Deadpool ชุดฟ้าเช่นกันนะฮะ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็น story ของ Deadpool นะฮะ อ่า เราคงไม่ได้ลงลึกในส่วนนี้นะฮะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปคุยในส่วนของ Art Story กันนะ ใน topic ที่กำลังจะมาถึงครับผม อ่า นี่ก็เป็น Build a Figure Strong Guy นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น figure ใน wave นี้นะครับ Deadpool ชุดฟ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะ อ่า Strong Guy หน้าตาเป็นไง ก็นี่นะฮะ เป็นหนึ่งในสมาชิก X-Men Team นะฮะ Strong Guy Deadpool นี่เบอร์หนึ่งก็จะเป็นส่วนของหัวนั่นเองนะฮะ อ่า ก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะฮะ เป็น Art อ่า ไม่ใช่เป็น Art Story ขออภัยเป็น Art of สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ อ่า story ของเจ้า Deadpool ชุดฟ้าเนี่ยนะฮะ ก็เรียกได้ว่านะ Deadpool เนี่ยใน comic นะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะที่ถูกจ้างให้ไปจับเคเบิลนะฮะนะเคเบิลก็คือเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ในหนัง Deadpool นั่นเองนะฮะเนี่ยเนื่องจาก Deadpool โดนจ้างให้ไปจับเคเบิลนะฮะก็เลยนะมีคนแกล้งนะฮะให้ใส่เป็นชุดสีฟ้าให้เข้ากับ X-Men ทีมที่เหลือนั่นเองนะฮะจริงๆใน comic เนี่ยชุดค่อนข้างที่จะเป็นเทาอมน้ำเงินนะฮะแล้วก็เข็มขัดเนี่ยเข็มขัดต่างๆนะฮะค่อนข้างที่จะเป็นสีส้มนะฮะแม้กระทั่งตรงดวงตาก็จะเป็นสีส้มนะเออแต่ว่าถ้าเป็นตัว figure เนี่ยออกมาเป็นเหลืองๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นชุดฟ้าไปเลยนะฮะ อ่านี่ก็เป็นหนึ่งใน comic ที่เป็น artwork ที่ Deadpool ตัวนี้นะฮะได้ ทำออกมาเป็น figure นะฮะอ้างอิงจาก comic ที่เราเห็นนี่เองครับผม อ่า ไปดูในส่วนของ Deadpool Movie นะฮะเฮียเห็นเป็นสายหนังนะฮะก็ Deadpool Movie นะฮะเรียกได้ว่าปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะ ได้คะแนนไปเนี่ยแปดเต็มสิบเลยนะฮะถือว่าสูงมากเลยนะคะแนนนะนี่ก็เป็นคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ที่ให้มาครับผมอ่าเนื่องจากคะแนนดีนะฮะเลยได้ทำไปต่อภาคสองครับผมแต่ภาคสองนะฮะโดนอาถรรพ์หมายเลขสองหรือเปล่านะฮะก็เรียกได้ว่าคะแนน drop ลงมานะฮะเหลือ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนเต็มสิบนะฮะแต่ยังถือว่าสูงมากเลยนะฮะกับคะแนนนี้นะฮะก็ Deadpool ภาคสองเนี่ยปี สองพันสิบแปด ครับผมก็มีตัวนะมี Cable Version Movie แล้วก็มี Domino Version Movie มานะฮะ Deadpool นะฮะก็เรียกได้ว่า แปลกแต่จริงนะฮะที่ Ryan Reynolds เนี่ยนะฮะที่แสดงเป็น Deadpool เนี่ยนะฮะเขาก็แสดงเป็นนะหนึ่งใน Green Lantern ด้วยนะครับผม เอ่อ Green Lantern เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำ เรื่องนั้นจงคือเรื่องนั้นไม่ได้ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมากนักนะฮะแต่ว่าเขามาแจ้งเกิดโด่งดังมากๆเนี่ยกับ Deadpool นั่นเองนะฮะแล้วก็ X-Men Origin Wolverine นั่นเองนะฮะ ไรอันเรโนครับผม ก็นั่นก็เป็น Art Story นะฮะ เรามาดูในส่วนของแกะกล่องเจ้าตัว Deadpool นี้กันดีกว่านะฮะ เออ ก็เรียกได้ว่า ทางร้านนะฮะเขาได้ เอ่อ เปิดกล่องเอาชิ้นส่วนของ B A F นะฮะชิ้นส่วนของ B A F ที่เป็นส่วนหัวของ Strong Guy ไปแล้วนะฮะเราก็ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ตัดอะไรนะฮะเราก็แค่เปิดนะฮะเปิดฝาออกมาแล้วก็เปิด ฝากล่องนะฮะเปิด flap บน flap ล่างนะฮะแล้วก็ Marvel Legends นะฮะดึงออกมาแบบลิ้นชักเลยครับผมอ่านี่ก็เป็น กล่องนะฮะด้านหลังก็ไม่มี background อะไรนะฮะเป็นน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลเป็นเทาๆธรรมดานะฮะ บูมนี่ก็คือ Deadpool ชุดฟ้านั่นเองครับผมแหม นะฮะอ่า Deadpool ชุดฟ้าเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีคำเตือนล่วงไปข้างล่างนะนะฮะคำเตือนประมาณว่าชิ้นส่วนมันเล็กนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะสำหรับเด็กนะฮะก็มีเกือบทุกภาษายกเว้นภาษาไทยเราคงไม่ได้ลงลึกในส่วนของคำเตือนนะฮะอ่า นี่ก็เป็น Deadpool ที่ background ก็จะเป็น Deadpool สีเหลืองๆอมส้มหน่อยหนึ่งนะฮะด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะฮะ อ่าโอเคนี่ก็เป็น Deadpool อีกแล้วครับผม อ่าปืนตัวนี้นะฮะให้ปืนมาก็เป็นปืนยาวที่ออกแนวเป็นสีฟ้าๆหน่อยนะฮะ อ่า ให้มาปืนหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าเป็น นะ unbox อ่า ก็มาดูปืนอีกอันหนึ่งดีกว่านะฮะที่มาพร้อมกับ นะเขาเรียกว่าแถมมาให้กับ Deadpool นั่นเองนะฮะก็เป็นปืนสีฟ้านั่นเองนะปืนเล็กนะแต่มันดูเหมือนแบบ เป็นปืนฉีดน้ำเป็นปืนแบบว่า ของเล่นเด็กน้อยอะไรอย่างนี้นะฮะเออดูสีเป็นเหมือนกันนะ คุณรู้สึกว่ามันดูเป็นสีการ์ตูนการ์ตูนมากเลยนะฮะไม่ได้ดูเป็นแบบ realistic นะหรือว่าสมจริงเหมือนในปืนจริงนะฮะ อ่านี่ก็ให้คาตานะดาบคาตานะมานั่นเองนะฮะ อ่าอันหนึ่งนะก็เรียกว่าเป็นอาวุธ คู่กายเดดพูลนั่นเองนะฮะ ก็สีสวยครับผมสีฟ้ามาเลยคู่กับธีมชุดนะฮะ แล้วก็มีคาตานะอีกอันหนึ่งที่แถมมานะฮะ ก็เรียกได้ว่า เหมือนกันเลยกับอันที่แล้วนะฮะอันเมื่อกี้นี้นะฮะ เป๊ะๆเลยทีเดียวนะฮะ สวยงามครับผมอ่าต่อมานะฮะเป็นตัว Deadpool เองนะฮะก็ เรามาแกะไฮไลท์ของเจ้าตัวแพ็กเกจของแพ็กเกจนี้กันเลยนะฮะก็คือ Deadpool นะฮะ อ่าดึงขาออกมานะฮะแต่ละข้างนะ เราก็ ดึงแขนออกมานะฮะ เราก็จะได้ figure นะฮะอันนี้เป็นวิธีที่เรามาแชร์กันนะฮะวิธีการ unbox Deadpool นั่นเองครับผม อ่าแล้วก็ ผลักเขาเรียกว่าดันดันแขนขวาในจากข้างหลังนะฮะนะ แล้วก็ดันออกมาครับผม แล้วก็ดึงออกมาก็เรียกได้ว่า Deadpool ชุดฟ้าตัวนี้นะจัดท่ามาในกล่องนะฮะประมาณหนึ่งนะอ่า แล้วก็ดึงออกมาจากถาดพลาสติกครับผมบูม Deadpool นั่นเองนะฮะล้อเล่นครับผม อ่าต่อมานะฮะก็เรียกว่าเป็นตัวที่ ออกมาจากแพ็กเกจแล้วก็ตั้งได้เลยทันทีนะฮะอ่า โอเคนี่ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา zoom in กันหน่อยดีไหมฮะอ่านั่นก็เป็น Deadpool ครับผม หัวข้อต่อไปเรามาดู art อ่า ของกิมมิคเจ้าตัวนี้กันหน่อยไหมฮะ art gimmick นั่นเองนะฮะ อ่า มีความน่าสนใจนะฮะก็ นะหัวหมุนซ้ายหมุนขวานะฮะเงยก็ได้ประมาณนี้เลยโหเงยได้เยอะนะเนี่ยนะฮะทำท่าบินนี่ เพลินเลยนะฮะ ทำท่าบินนี่สะดวกเลยนะหรือแม้กระทั่งท่ากระโดดอะไรอย่างนี้นะฮะเออ ก็หมุน นะฮะก้มลงล่างได้นะฮะโอ้ art gimmick จริงๆนะฮะ แล้วก็นะแขนนี่ก็มี butterfly joint นะฮะ butterfly joint ก็นะฮะเลื่อนมาข้างหน้านะฮะแล้วก็เลื่อนไปข้างหลังนะฮะโอ้โหนี่สามารถทำอันนี้ได้เยอะเลยนะ เออ ขยับได้เยอะนะฮะแล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะ อ่ะมาข้างนี้ดีกว่าแล้วก็ bicep bicep swivel นะฮะเอ่อแล้ว double joint ที่ elbow นะฮะก็คือ double joint ที่ข้อศอกนี่นะฮะ Ball joint ที่ elbow แล้วก็นะข้อมือหมุนได้นะฮะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะ แล้วก็ up and down นะฮะก็คือข้อมือก้มได้นะข้อมือเงยได้นะฮะ แล้วก็ ab crunch นะฮะก็คือก้มตัวนะฮะ ก้มตัวโอ้โหนี่ หนืดๆกันนะฮะ อ่าก้มตัวได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เงย เงยตัวได้ก็เงยได้ประมาณนี้นะฮะเนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะติดติดเข็มขัดนะสายรัดตัวนะฮะ อ่าแล้วก็มีเอวนะฮะ waist swivel นะฮะหรือว่าเอวหมุนได้นะฮะ อ่านี่ลูกเล่น art gimmick จริงๆนะฮะแล้วก็ขานี่เตะได้ เตะได้ถึงไหนเรามาดูก่อนอ่าเตะได้ประมาณนี้เลยนะฮะอ่า จับกล้องให้โฟกัสหน่อยแล้วก็เตะไปข้างหลังได้ประมาณประมาณนึงนะฮะไม่มากเท่าไหร่ upper thigh cut นะฮะก็คือต้นขานะฮะ ต้นขาหมุนได้นะ อ่า double joint ที่หัวเข่านะฮะ อ่า สามารถใช้ส้นเท้าแตะตูดตัวเองได้เลยนะฮะ นะแตะแตะเลยนะฮะ แล้วก็ หน้าแข้งนะฮะหมุนได้ด้วยนะกิมมิกเยอะมากนะฮะ Sunfire Body Mold นะฮะ เออแล้วก็ข้อเท้าครับผม ข้อเท้าอ่า move move down นะฮะข้อเท้า move up มาแล้วก็ ankle pivot นะฮะ ankle pivot ankle rock นั่นเองนะฮะอืม โอเคนี่ก็เป็น cool gimmick ของเจ้าตัว Deadpool ตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าสวยงามมาเลยทีเดียวครับผม อ่า cool gimmick อีกต่อมาที่เราจะดูกันนะครับ เป็นเรื่องของเฮียเหมมี เขาเรียกว่ามีเทคนิค มี มี vision นะมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นว่าเจ้าเดดพูลตัวนี้นะฮะมีความเกี่ยวเนื่องกับไซคลอปนะฮะ ไซคลอปที่เรียกได้ว่ามีความเป็นชุดสีฟ้าเหมือนกันนะฮะ เราจะมาดูนะฮะว่าเราจะ mod ยังไงได้บ้างนะฮะ <laughs> ถอดหัวไซคลอปมาเลยครับผมอ่า แล้วก็ถอดหัวเดดพูลนะฮะ โอเคอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับสร้อยคอนะฮะต้องแยกไประวังนิดนึงนะฮะอ่าแล้วก็มาดูว่า เจ้าเข็มขัดของเดดพูลเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีสลักในการล็อกไว้ไหมนะฮะไม่แน่ใจว่ามีสลักล็อกไหมลองดูนะฮะ อาจจะไม่มีนะถ้างั้นเรามา mod ง่ายๆโดยการเอาหัวไซคลอปนะฮะ ใส่เข้ามาเลยนะฮะ หัวไซคลอปเนี่ยนะฮะ อ่า ใส่เข้าไปที่ตัว เดดพูลชุดฟ้านี่เลยนะฮะ ตกลงมันใส่ไปหรือยัง ดู ball joint หน่อย อ่า ใส่ไปง่ายๆเลยนะฮะแต่อาจจะดูหลวมๆหน่อยนะฮะ นี่แหละนะฮะการ mod แบบ basic ง่ายๆนะฮะว่า mod แล้วเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ไซคลอปในชุดเดดพูลชุดฟ้าครับผมรู้สึกว่าจะมีความ มีความโอเคอยู่นะฮะมีความโอเคอยู่นะ ถ้าเทียบกับชุดนี้นะฮะอ่ะแล้วถ้าเดดพูลไปอยู่ในชุดของไซคลอปจะเป็นยังไงนะฮะ X-Men Comic นั่นเองนะฮะ อ่าโอเคใส่หัวเดดพูลเข้าไปละก็จะมีความ นะฮะ <laughs> มีความเป็นไม่ใช่เดดพูลเลยนะฮะรู้สึกว่ามีความไม่เป็นเดดพูลซะเลย <laughs> นะฮะก็เรียกได้ว่าสนุกสนุกกันไปครับผมก็เรียกได้ว่า Sunfire Body Mold นะฮะของเราอ่า นี่นะฮะ ต่อมานะฮะเรามาดูในส่วนของ Art of Compare กันดีกว่าครับผม อ่า นี่นะฮะ Deadpool ชุดฟ้านะฮะยืนคู่กับ Emma Frost นะฮะ Hellfire Club Custom Mod by เฮียเหมนั่นเองครับผมอ่าเฮียเหม Custom เองนะฮะ ก็แต่ละชิ้นส่วนก็มาจาก Marvel Legends นะฮะ ตัวไหนได้มาจากชิ้นส่วนไหนนะฮะก็ลองไปดูได้ที่คลิปในช่อง JOKKY-JIKKY Channel นะครับผม อ่าต่อมานะฮะ Art of Compare นะฮะ mcfarlane toys ดี ซี Multiverse Batman Who Laughs นะฮะเออก็เป็น Batman ฝั่งชั่วร้ายนั่นเองนะฮะอ่าต่อมานะฮะ Art of Compare ครับผม Deadpool นะฮะ Compare กับ Deadpool ที่เป็นชุดแดงนะฮะใส่บ็อกเซอร์ chair dance นะฮะกำลัง ทำท่า chair dance ฮาๆอยู่เนี่ยนะฮะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเฮฮาครับผมเฮฮา อ่าต่อมานะฮะช่วงโฆษณา Marvel วี เอส ดี ซี นะฮะนี่ก็เป็น Poison Ivy นะฮะ ที่เฮียเหมเพิ่ง แกะกล่องแล้วก็ unbox ไปเป็นแบบรีวิว detail ด้วยนะฮะอ่าก็ไป ติดตามกันได้ที่ช่อง JOKKY-JIKKY Channel นั่นเองครับผม อ่านี่นะฮะ อ่าต่อมานะฮะ Poison Ivy อ่าเรามา compare กับ ชิคล่านะฮะที่เป็นแฟนของ Deadpool นั่นเองนะฮะที่มาพร้อมกันใน wave นี้นะฮะกับ Deadpool ชุดฟ้านั่นเองนะฮะ ชิคล่าหรือว่าเจ้าสาวอสูรของ Deadpool นั่นเองนะฮะ แถมนิดนึงครับผม Jeff the Baby Land Shark นะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงของ Deadpool นั่นเองนะฮะ หน้าตานะฮะประมาณว่าขอนมหน่อยนะฮะ ขอขนมหน่อยขอขนมหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะ อ่ามันไม่ได้โฟกัสนะฮะ <laughs> เราก็จะตั้ง Jeff the Baby Land Shark ไว้ตรงนั้นแล้วกันครับผม อ่าต่อมานะฮะเรามาให้เรตติ้งเจ้าตัว Deadpool ชุดฟ้านี่กันหน่อยดีไหมฮะ อ่า ทุกคนคิดว่า Deadpool ชุดฟ้านี่ ควรจะนะฮะ มีคะแนนเท่าไหร่ดีฮะเต็มสิบอ่าเต็มสิบคะแนนเท่าไหร่ดี เฮียเห็นรู้สึกว่า จุดขยับดีมากนะฮะ แล้วก็ สีลงสีสวยมากนะฮะแล้วก็สามารถเอามา mod นะ เอามา modify นะฮะเป็นหัวของ Cyclops นะใน body นี้ได้นะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่า Sunfire Body Mold เนี่ยมีมีความ จุดขยับจะดีมากนะฮะโดยเฉพาะ Butterfly Joint นะฮะ เอ่อเรียกได้ว่าโหเนี่ยนะฮะ นะ สามารถ ตั้ง ตั้งค่าแขนเนี่ยให้ไปข้างหลังได้เลยกันเลยทีเดียวครับผม Accessory ที่ให้มาก็ดีนะฮะสวยงามนะให้มาตั้งสี่ชิ้นนะฮะ ก็เป็นนะคาตานะดาบคาตานะสองปืนสองนะฮะแม่ เจ๋งจริงๆครับผม Deadpool ตัวนี้อืมถ้าจะหักคะแนนนะฮะก็หักคะแนนตรงในส่วนของ เข็มขัดนะฮะที่มีความ ค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะแล้วก็มันไม่ได้บังในส่วนของเอวด้วยนะเอวก็จะเห็นเป็นนะฮะเป็นข้อต่อว่าเอวหมุนได้อะไรประมาณนี้นะฮะเวลาถ่ายรูปก็จะนะแปลกๆนิดนึงนะฮะ ก็หักไปหนึ่งคะแนนนะฮะถ้าอย่างนั้นเฮียเหมให้ Deadpool ชุดสีฟ้าตัวนี้ไป เก้าคะแนนเต็มสิบแล้วกันครับผมว้า นะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม love ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเฮียเหมลาไปก่อนแล้วครับ พบกับ JOKKY-JIKKY episode ต่อไปเร็วๆนี้สวัสดีครับ